เฮ้ยพี่กันเนอร์พี่กันเนอร์ต่อยหนูหน่อยค่ะต่อยหนูให้ได้ไหมคะต่อยแรงๆเลยนะคะ
เออเขาก็แบบเท่แล้วก็ดูหล่อมากเลยอย่างเงี้ยเออสะดุดตาอยู่แล้วเขาก็
ตาเลย ความหล่อแค่ตาอะไรอย่างเงี้ย
แบบว่า
ว้า
หน้ากรามผมแสกเหมือนกันเลยแบบว่า
ว
เออ
ก็ก็แค่มองแค่นี้เองทุกคนมันก็แบบไม่ได้ยากอะไรใช่ไหม
เออแบบ อืมใช่ แพ้ใครๆก็แพ้สายตาเขา
ต้องกำลังอะไรอย่างเงี้ย เราสู้ได้อยู่แล้ว แต่เรื่องจิตใจเนี่ยเราสู้ไม่ได้จริง
เออ เหนื่อยไหมครับตัวเอง
ๆอืม
ครับเออ
อ๋ออุ้ยนวดเก่งนะเนี่ย
ครับใช่ก็อยากจะให้ทุกๆคนรักกันเนอร์รักทัน เหมือนที่ผมนั้นก็ เออแบบว่า
เหมือนที่เรารัก
รักกัน
แต่ว่าที่คิงก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน เออ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บักันเนอร์นะครับ
บ ไนซ์นะครับ
ครับผมพวกเราสองคนนะครับมาจากซีรีส์ Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจครับกันเนอร์รับบทเป็นทันครับ
ไนซ์นะครับ รับบทเป็นคีนครับ
พูดถึงซีรีส์ตอนนี้กระแสค่อนข้างมาแรง เป็นยังไงบ้างได้เช็ค feedback กันบ้างไหมคะว่าเขาหวีดเราแบบแรงขนาดไหน
ก็จริงๆอ่านทั้งทั้งในตัวของคอมเมนต์ที่อยู่ในโซเชียลมีเดียทั้งตัวที่เป็น
อืม ครับ
TikTok บ้าง X บ้างครับผม
อืม
แล้วก็อ่านในคอมเมนต์ที่เป็น flying comment ในแอปพลิเคชัน
ครับ
WeTV อะครับ
อืม
ซึ่งมันก็ออกมาที่ทางเดียวกัน ในในฉากที่เป็นฉากแอคชั่นก็จะบอก อุ้ยสู้สู้เว้ยทันสู้อะไรอย่างเงี้ย
เออให้กำลังใจ
ใช่ แล้วก็ในซีนที่เป็นเลิฟซีนก็จะคอมเมนต์แตกว่าโอ้ลูกอย่าทำแบบนั้นเลย แม่เรารับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ดูต่อนะ
เออใช่ คอมเมนต์ก็แบบว่าตลกดีเลยว่ามันน่ารักดีครับแล้วก็แบบเวลาออกไปข้างนอกก็แบบเหมือนเริ่มมีคนรู้จักพวกเรามากขึ้น
ครับ ใช่
อย่างเช่นแบบว่าผมไปวันนั้นผมไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางเนี่ยป้าที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวบอกว่าใช่น้องไนท์ไหมตอนแรกเขาลังเล แต่ว่าพอได้ยินเสียงก็โอ๊ยน้องไนท์แล้วเขาก็มือสั่นขอถ่ายรูปแบบว่าน่ารักมากอะไรเงี้ยอืมก็แบบดีใจที่แบบว่าเริ่มมีคนรู้จักครับอืม
เรียกได้ว่าเข้าถึงทุกพื้นที่ของประชาชน
ใช่
ครับ
ดีใจมาก
ของเรามันเป็นแบบเข้าวงการมวยอะไรอย่างนี้แบบว่า มีแบบเอ้ย feel แบบนักมวยอะไรอย่างนี้ไหมแบบคนไม่จำเราเป็นกันเนอร์อะคนจำเราเป็นนักมวยอะไรอย่างนี้ไหมแบบเอ้ยเป็นนักมวยจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ก็ จริงๆจริงๆเหมือนเขารู้ครับว่าเออเราเราเป็นนักแสดงที่แสดงเป็นนักมวยเออเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยพี่กันเนอร์พี่กันเนอร์ต่อยหนูหน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ต่อยหนูให้ได้ไหมคะต่อยแรงๆเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
แซวแซว
ใช่ก็แซวๆมากกว่า
ถ้างั้นขอย้อนไปครั้งแรกที่เรารู้จักกันสักนิดนึงเป็นยังไงบ้าง
ครับ
First impression
first impression ที่แบบว่าเราได้รู้จักเขาเขาได้รู้จักเรา พอรู้สึกว่าได้เล่นกับคนนี้แล้วเราแบบรู้สึกดีใจอะไรอย่างนี้ไหม
อืม
ครับกันเนอร์เจอพี่นายครั้งแรกที่ตึกนี้เลยครับผมก็เจอกันที่ห้อง
อืม
cast ครับ คือตอนที่ cast อ่ะกันรู้อยู่แล้วแหละว่าตัวนายเอกก็คือคีนเนี่ยเขาได้อยู่แล้วแหละ
อืม
อืม ได้มานานละ แต่เขากำลังหาพระเอก
อืม
ที่จะต้องมารับบทเป็นทันอยู่ ครับผมแล้วก็ทำให้เต็มที่สุดฝีมือเราเลยครับผมเรื่องการแสดงเรื่องความกล้าเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามเต็มที่แล้วก็ทำให้พี่เขาเห็นว่าเออเนี่ย
อืม ครับ
เราแบบเหมาะสมที่จะเล่นคู่กับพี่เขานะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งในในช่วงแรกมันก็มีอยู่แล้วแหละ เรื่องที่ไม่สนิทกัน เพราะว่าเหมือนกันก็เป็นคนค่อนข้างจะพูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอพี่ไนท์เองเขาก็เป็นคนที่ดูเงียบๆนิ่งๆอืมมันมันก็เลยทำให้การต้องแบบพยายามคุยกับเขาเยอะๆแต่ว่าพอคุยไปคุยมามันทำให้เหมือนเราสนิทกันมากขึ้นครับผม
อืม
ก็จากการคุยปากเปล่าก็เป็นคุยแชทก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยใช่มันมันก็ทำให้เราแบบได้ละลายพฤติกรรมกัน
อืม อืม ครับก็ของผมก็เคยเห็นกันเนอร์มาก่อนแล้ว แต่ว่าแบบวันที่ cast อะคือไม่รู้ว่ามีใครมา cast บ้างกำลัง cast กับอีกคู่หนึ่งอยู่อะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆเขาก็แบบเดินมาแบบผ่านกระจกมา แล้วก็แบบแอบตกใจแบบว่าเออเขาก็แบบเท่แล้วก็ดูหล่อมากเลยอะไรเงี้ยเออสะดุดตาอยู่แล้วเขาก็
สะดุดตาเลย เออความหล่อแค่ตาอะไรอย่างเงี้ย
คือผมเคยเห็นในคลิปไงแบบว่าไม่นึกว่าเขาอะจะตัวสูงดูเหมือนแบบในคลิปมันดูเหมือนตัวเล็ก แต่แบบพอตัวจริงอะแบบตัวใหญ่มากแล้วแบบเออเออนี่ไงไปอีกแล้ว
อ่า เออ
คลิปที่เราเห็นเนี่ยพออธิบายได้ไหมคะว่าเป็นคลิปอะไร
อธิบายเออเรา
คลิปร้านแตงโมปั่น
เออความหล่อ
ของปีแรก ๆ ของปีแรกเลยเออเคยเห็นอยู่อะไรเงี้ยตอนนั้นน้องก็ยังแบบยังแบบเด็กน้อยแบบเออ
อืม
แต่ว่ามาวันนี้คือแบบโหดูโตดูเป็นผู้ใหญ่มากอะไรเงี้ยอืม
อ่า โตเป็นหนุ่มแล้วเขาหล่อนะ
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออแบบเวลาเล่นนะก็แบบมีความเขินเขาอะไรเงี้ยอืมแล้วก็พี่ตีเขาก็ถามว่าแบบคือคนนี้แบบเป็นทันไหมอะไรคือผมอะเคยอ่านนิยายมาก่อน
อืม
แล้วก็จริงๆเราก็จะมีภาพทันในหัวอยู่ว่ามันต้องเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยอืมแล้วพอมาเจอเขาอะคือแบบเขาแบบเป็นทันเลยแบบว่า
ว้า
หน้ากรามผมแสกเหมือนกันเลยแบบว่า
ว
เออ
เราเลือกเลยไหมเราเลือกคนนี้เลยไหม
อะไรนะครับ
เราเลือกคนนี้เป็นทันเลยไหม
ผมไม่ได้เลือก ผมแค่บอกว่าคนนี้แหละเราเป็นทันเออให้เขาไป
เอ
ใจ
เลือก
อ
เราเลือกไปแล้วใจเรา
กันเอง
อืม
เลือกไปแล้ว
ใจมันเลือกไปแล้ว
ให้เขาเลือกกันไปเองเออ
อืม
แล้วก็
แล้วแล้วถ้าเป็นคนอื่นอ่ะจะเป็นยังไงตอนเนี้ยถ้าถ้าสมมติว่าไม่ใช่กัน
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็อาจจะเป็นน็อกเอาท์ในอีกเวอร์ชันหนึ่งหรือเปล่า เอ
อืม
อ่ะถ้าสมมติว่าพี่ตีไม่เลือกเขา
อ
เราจะไปบอกไหมเฮ้ยพี่ผมอยากได้คนนี้นะอะไรอย่างนี้ไหม
เออคนนี้ดูเลือก
โหผมสามารถทำขนาดนั้นได้เหรอ
อ่ะเราก็ต้องแบบว่าเราเป็นคนเล่นไง
ไม่ผมก็แบบแค่แบบว่าเออพี่ตีผมรู้สึกว่าแบบเล่นกับกันเนอร์แล้วแบบเออมันดูมีเคมีดีคร
เออ
อ่าเนี่ยเห็นไหมเขาเลือกคุณแล
ับอื ม
เอ้
ว
อเลือกตั้งแต่แรกพบ
เขาซื้อคุณมาแล้วตั้งแต่
แค่บอกเฉยๆไม่ได้เลือก แล้วก็แบบหลังจากนั้นแบบว่าเหมือนเขาก็แบบเหมือนดีเบตกันว่าแบบเออจะเอาใครอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบว่า ไปแอบไปส่องเขาอยู่นะคือแบบว่า พอได้รู้ว่าจะคู่กับเขาอ่ะก็ไปส่องคือแบบว่า เราอ่ะเป็นคนแบบชอบทำกันบ้าน แบบว่าชอบ
แอบไปส่องเขาแล้วสิ
เขา เออแบบอยากอยากทำความรู้จักจะได้สนิทกันไวๆอะไรเงี้ยแบบว่า เออแบบเขาเรียนอะไรอยู่ที่ เออ
ที่ไหน
ที่ไหน เออแล้วแบบ
เขามีแฟนหรือยังบ้านอยู่ที่ไหนชอบกินอะไร
ชอบอะไรโอ้ โห ขนาดนั้นเลยเหรอไม่ขนาดนั้นแค่แบบว่าปกติธรรมดาเฉย
เลิกลากแล้วเลิกลาก
เออแค่นั้นแบบว่าอยากจะได้รู้จักเขา
อ่ะแล้วเราเลิกแล้วเราไปส่องแล้วเรารู้อะไรประวัติอะไรเขาบ้างเราไปส่องมาแล้ว ตอนนั้น
เราไปดูบ้านแฟนคลับเขาก่อน
เฮ้ย
เพราะว่าแบบแฟนคลับเขาก็จะบอกว่าเออกันเนอร์ชอบสีอะไร ชอบดอกไม้อะไร เกิดวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยแบบ เออ แล้วก็แบบ ไปดูว่าเออเขาชอบถ่ายรูปนะ แบบไลฟ์สไตล์ชีวิตเขาอะไรเงี้ยมันเป็นเด็กกิจกรรมของมหาลัยอะไรเงี้ยชอบทำกิจกรรมอืม
ใส่ใจเขามีเหมือนกันเนาะ
โอ้น่ารัก
เออ
ชอบไหมชอบคนใส่ใจค่ะ
อืม ชอบครับ
ชอบเขาหรือชอบคนใส่ใจ
อืมพี่ชงมาขนาดนี้ถ้าผมบอกว่าชอบคนอื่นก็คงจะไม่ได้หรอกมั้ง
ชอบที่เขาใส่ใจเนาะ
ใช
อื่
อ่ะ
ม
พอเราได้ทำงานกันมาสักพักหนึ่งแล้วเรารู้สึกแบบสนิทกันมากขึ้น มีการแบบว่าต้องไปละลายพฤติกรรมอีกไหม เพราะว่าเราจะต้องอยู่ด้วยกันไปอีกหลาย EP อะไรเงี้ย
อืม
หลังจากที่ปลดล็อกวันนั้นแล้วอ่ะ มันก็ทำให้การทำงานกับพี่นายง่ายขึ้นมาก ๆ เหมือนหมายแบบว่าเรา eye contact กัน เราเราก็รู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อครับ อืม จริง ๆ มันมันง่ายขึ้นมากนะ จากการที่เราไปเวิร์กช็อปแล้วก็ละลายพฤติกรรม
อืม
อืม หลังหลังจากนั้นอ่ะ ในช่วงของออกกองใช่ไหมครับ มันก็จะมีการถ่ายตลอดตลอดแล้วก็อัดอืม ซึ่งมันกันกันว่าเราเราเข้าคู่กันได้ดีทีเดียวเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ในเรื่องของ
อืม
love scene เองพี่ติก็บอกว่าโอเค แล้วก็ไม่ไม่ได้มีปัญหามากขนาดนั้นก็คือ take เดียวผ่าน take เดียวผ่านอะไรเงี้ยครับ
อืม
เวิร์กช็อปแบบซีนนี้เยอะไหม
ถ้าเวิร์กช็อปเรื่อง NC อาจจะไม่เยอะเพราะว่าเหมือนเราแค่รู้ว่า NC อะห้าม improvise ก็คือเราต้องบอกกันละกันว่าเราจะเล่นประมาณไหน เพราะว่าถ้าต่างฝ่ายแบบว่าเผลอเล่นอะไรที่มันนอกเหนือขอบเขตแล้วอีกฝ่ายหนึงไม่โอเคอย่างเงี้ยมันจะทำให้การถ่ายทำยากขึ้นหรือมีปัญหาในอนาคตอย่างเงี้ยเขาครูเขาบอกว่าการ
อืม
improvise ห้ามสองสิ่งเลยก็คือ แบบคิวบูห้าม improvise เพราะจะทำให้คู่บาดเจ็บ NC ก็เหมือนกัน อันนี้แต่ว่าทางนี้อาจจะแบบบาดเจ็บทางใจอะไรเงี้ยอืมก็เลยแบบว่ามีการขออนุญาตกันละกันก่อนว่าสามารถทำได้ถึงขนาดไหนอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็ หลักๆก็คือช่วงแรกๆที่ถ่ายกันน่ะก็แบบครูเขาก็บอกว่าให้เราทั้งคู่อะหายใจพร้อมกัน มันจะทำให้ NC อ่ะมันดูแบบว่า ดูเร่าร้อนแล้วก็ดูจูนกันติดเออใช่มันเป็น trick ครับอืม
อื ม
ถ้าอย่างซีนบู๊อะไรพอเข้าใจนะกลัวคู่ต่อสู้บาดเจ็บแต่อย่างซีน NC มันจะต้องบาดเจ็บยังไงคะ
กันว่าไอ้เรื่องเอ่อซีนที่เป็น love scene อ่ะมันมันก็มี
อืม
draft มาเป็นแบบอย่างแล้วแหละ ตั้งแต่แรกว่าพี่ติเขาต้องการให้เป็นแบบไหน
อืม ใช่
ว่าเอ่อท่าทางที่เรากำลังจะทำต่อไปอ่ะมัน
เพราะพี่ปีเพราะพี่ตีอ่ะเขาจะเดินมาหน้าเซตแล้วเขาก็จะบอกว่าขอแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ย
อืมใช่แล้วหลังหลังจากนั้นอ่ะ เราก็ทำตาม step ครับในในในเรื่องของมือไม้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็สามารถจับแล้วก็ เออเราเราก็สามารถ
อนุญาตกันแล้วกันแล้วอืมมันก็เลยแบบ
เอออนุญาตอนุญาตแล้วว่าจับส่วนไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เลยง่ายในการถ่ายทำ
ครับผม
อ่าจนมาถึง
NC เลยไม่มีปัญหาเลย
อ่าจนมาถึงทุกวันนี้ก็ยังแบบถ่ายได้
ใช่
smooth ราบรื่นอยู่เลยไหม
ครับก็
หรือว่า
ดูเรื่องหน้าละกัน
ยังมีเขินอยู่ไหม
รอดูเรื่องหน้า
ยังมีเขินกันอยู่ไหมคะถ้าทุกวันเนี้ย
ผมไม่เขินแล้วนะกัน
ก็อืมไม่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 เคยแล้ว
ใช่
อ่า
อืม
ก็อาจจะมีบ้างแบบเวลาแบบถ่ายรูปแบบว่าหันหน้าเข้าหากันแบบใกล้ๆอะไรเงี้ย
อันไหนลองไหนลองไหนลอง
สำหรับผม
ไหนเราลอง
หันหน้าเข้าหา
ไหนเราลอง eye contact แบบตอนที่เราบอกสิคะว่า
เออใช่
eye contact ปุ๊บเราสามารถแบบ improvise ได้เลย
โอ้ยเลยเหรอ
มองตากันแล้วรู้ใจอะไรอย่างเงี้ย
ใช
เออ่มันเป็นยังไงแบบสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหม
เออ
ค่ะ
คะ
ก็ก็แค่มองแค่นี้เองทุกคนมันก็แบบไม่ได้ยากอะไรใช่ไหม
เออแบบ อืมใช่
ใครเขินใครก่อน
อืม
ไปแล้ว
ใช่ประมาณนี้
แพ้ไหมเวลาเขามองอะไรอย่างเงี้ยแพ้สายตาเขาไหม
แพ้ใครๆก็แพ้สายตาเขา ตาเขาแบบมันมีเสน่ห์ไง
เขาดู
อืม
อืม
สู้ตลอดเวลา
ก็พูดไป
นี่ให้โดดลงเลยให้โดดลงไม่แต่แบบว่าเห็นมีแต่คนบอกไง
เขาดูสู้เขาดูสู้ตลอดเวลาสายตาเขาอะ
เออ เขาเป็นคนที่ตาสวย
ครับ
เออ
อืมใช่เขาเป็นคนตาสวยอืม
อ่าสมมติว่าถ้าให้แบบรีวิวว่าฝ่ายตรงข้ามอ่ะมีนิสัยใจคอเป็นยังไง เราสามารถรีวิวให้ได้ไหม
อ่ะ
ให้กันนั่งกันอีก
โอเค คือจริงๆให้สัมภาษณ์ไปหลายที่มากๆ พี่ไนท์เป็นคนดูออกไม่ยากทุกคน อืม
หรอ
เป็นคนที่เอ่อภายนอกเป็นคนน่ารัก แล้วก็ friendly แล้วก็
อืม
ให้เกียรติคนอื่นแบบตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วพอหลังจากรู้จักกันอ่ะ มันก็จะมีเรื่องอื่นๆแหละ เรื่องความใส่ใจเรื่องที่เขาเหมือนอย่างเช่น เวลาไปกองอะไรอย่างเงี้ยกันก็จะไม่ค่อยอ่านหรอกไลน์กลุ่ม กันก็จะคอยถามพี่ไนท์อย่างเดียว
อืม
เพราะมันเออมันมันตรงกว่าอะไรเงี้ย
ทำการบ้านให้แทน
แล้วเราก็ถามแบบเรื่องอื่นๆได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ ใช่ ซึ่งพี่นายเขาก็ยินดีแบบที่จะตอบที่จะแบบให้ความช่วยเหลือเราตลอดก็เลยรู้สึกโอเค แล้วก็ดีใจมากที่แบบพี่นายเขาแบบโอเคกับเราในเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับ อืม
อืม ก็สำหรับผมผมรู้สึกว่าแบบกันเนอร์แบบเป็นน้องที่น่ารักมากแบบว่า คือดูเหมือนจะดื้อแต่ว่าสุดท้ายแล้วน้องมันก็ฟังแค่ดื้อไปงั้นแหละ อื
อืม
อืมเอา feel เอา
ม
feel
ดื้อเพียงแต่ว่า
หรือว่าเขาดื้อกับคนอื่นแล้วว่าเขายอมคุณคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่แบบน้องเป็นคนน่ารักแบบคอยฟังแบบว่าบางทีเราก็แบบมีอะไรอยากจะแนะนำอะไรเงี้ย อืมแล้วแบบน้องก็แบบฟังแล้วก็ไปทำตาม แล้วก็เป็นคนเห็นอย่างเงี้ยคือกันเนอร์เป็นคนที่แบบว่าใส่ใจคนอื่นมาก คอย take care ดูแลอย่างดีอะไรเงี้ย อืม แบบว่าเล็กๆน้อยๆเขาก็ทำอะไรเงี้ยอืม
ใช่
อ่าอันนี้เช่นอะไรบ้างคะ
เรา ใส่ใจอยู่แล้วเรื่องชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเราไม่พลาด
ไม่ใช่สิ
อ๋อไม่ใช่สิ
อ๋อ
มันใส่ใจคนละแบบ
หมายถึงแบบใส่ใจ take care ไม่ใช่แบบ
อ๋อครับ take care take care ตลอดครับ
นั้น เออ
ใช่
แบบอธิบายได้ไหมแบบสักเรื่องหนึ่งที่ยกขึ้นมาบอกว่าเราประทับใจแบบเขาใส่ใจอะไรเรา
อืมจริงๆมันเยอะมากเลยอ่ะอืม
อุ้ยมันเยอะมากเลย
เขาทำอย่างนี้
มันเยอะมากจริงๆมันเยอะมากจริง
หรือว่าเขาทำกับคุณคนเดียว
ๆอ่ะแบบเวลากินข้าวกันแบบโต๊ะใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออแบบกันเนอร์จะก็จะคอยแบบตักให้หรือว่าแบบว่าเออพี่นายกินนี่ไหมเอาอันนี้ไหมหรือแบบน้ำบางทีก็แบบเปิดให้
อืม
หรือแบบวันไหนร้อนๆแบบว่าออกอีเวนท์ที่มันร้อนเงี้ยเขาก็จะแบบพัดพัดลมให้แบบว่าก่อนอืมใช่
อืม
สเปคเราเลยปะ
ฮะ <laughs> ทำไมมันโยงไว้นี้ได้
เป็นแบบว่าเหมือนแบบว่า คนที่แบบในอุดมคติอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเออถ้าเรามีความรักเราจะอยากได้แบบผู้ชาย
อ่าถ้าเราแบบว่า เออ
เออ
แบบนี้อะไรอย่างงี้ไง
เออก็
แต่เราโดนมันคิดเหมือนไปไกลเหมือนกันเนาะกลับมาก่อน
อืม
กลับมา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 ไปหมดละไปหมดละ
กลับมาให้หมดกลับมาให้หมด
เขาพยายามแบบว่าเออฟังเราอยู่ไงว่า
อ๋อ
เราเราจะเป็นแบบผู้ชายในสเปคเราไหมอะไรอย่างงี้ตรงในอุดมคติเราไหมอะไรเงี้ยเคยแบบไหม
อืม อืม อ่าผมว่าแบบทุกคนก็ต้องการแหละคนที่แบบเอาใจใส่ใส่เราคอย take care เราอะไรเงี้ยอืมแล้วกันเนอร์ก็แบบตรงทุกอย่างเลยอืมผมว่าแบบ ทุกคนก็น่าจะชอบแบบนี้แหละอืม
ถ้างั้นมาถามถึงเรื่องในเรื่องซีรีส์กันนิด
ได้ค่ะ
ถ้าสมมติว่ามันเป็นซีรีส์เกี่ยวกับมวยต่อยมวยใช่ไหม
อืม
มันพี่จะลองถามว่า ถ้าสมมติว่าฝ่ายตรงข้ามอะสมมติว่าเราเป็นนักมวยใช่ไหมถ้าเขาบาดเจ็บเนี้ย เราอะมีวิธีในการดูแลเขายังไง สมมติว่าเขาไปต่อยมวยบาดเจ็บมา เออเรากลับมาเว้ยเราเห็นแผลอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราจะดูแลเขายังไงบ้าง
อืม
อยากรู้อยากรู้นะ
ก็อย่างแรกก็ต้องเข้าไปแบบกอดให้กำลังใจก่อน เพราะว่าเขาเหนื่อยมาเออเขาเพิ่งไปต่อยมาบาดเจ็บอย่างเงี้ยเขาอาจจะต้องการกำลังใจข้างๆเขาแล้วก็คอยทำพงทำแผลให้คอยหาอะไรให้อร่อยอร่อยกินอะไรเงี้ยอืมคอย take care อยู่ข้าง
อืม ทำกับข้าวเป็นไหม
ๆทำเป็นต้มมาม่า <laughs> ไข่เจียว
ได้ได้
เขาก็ทำเป็นน้ำเข้าไมโครเวฟได้
ใช่
โอเคดีเลยดีเลยครับไม่ต้องอะไรยุ่งยากพอดีว่าบ้านแบบมีคนทำอาหารให้อยู่แล้ว
อ่
อืม
อย่างนี้เราต้องไปอยู่บ้านเขานะถ้างั้น
า หรอผมก็จะสบายเหรอถ้าอยู่บ้านเขา
ใช่ อะถ้าสมมติว่าระหว่างโดนน็อกด้วยหมัดกับโดนโดนน็อกด้วยความอ้อนคุณจะเลือกแบบไหน
โอ้เรื่องกำลังอะไรอย่างเงี้ยเราสู้ได้อยู่แล้ว แต่เรื่องจิตใจเนี่ยเราสู้ไม่ได้จริงๆ
เอ อ อื
เรามันเป็นคนใจอ่อนอยู่แล้วทุกคนมัน
ม เออ
อืมอะไรนิดๆหน่อยๆมากระทบจิตใจเนี่ยมาทำให้เราหวั่นไหวเนี่ย
อืม
มันจะไปเหลือเหรอครับ
เออ
มันก็ปลิวหมดแหละใจมันก็ลอย มันก็ไปหาเขาเวลาไม่ได้อยู่กับเขาใจมันก็ไปทางอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอออยู่กับพี่ใจอยู่ตรงนู้นอืมไม่ได้เอาใจมา
เออ
เห็นไหมล่ะ
อันนี้พูดไปเรื่อยละ
แล้วเขาเป็นคนขี้อ้อนไหมล่ะเขาอ้อนเก่งปะ
คือกันกันไม่ได้ชอบคนแบบว่าอ้อนมาขนาดนั้นน่ะ เออคือ
เราชอบอ้อนมากกว่า
ใช่คือเราเราก็ชอบคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่
อืม
อืมส่วนส่วนตัวกันก็คือชอบคนที่มีอายุเยอะกว่าอยู่แล้ว
อืม
ให้งี้ให้หนึ่งประโยค ที่จะน็อกเอาเขา
อืม
สมมติว่าเราจะพูดหนึ่งประโยคแบบทำให้เขาแบบน็อกน็อกเอาเขาลงแบบยอมรับคุณเป็นแฟนได้เลยอะไรเงี้ย
โอ้โห
สักหนึ่งประโยค
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาละสายตามาก่อนแล้ว
เออเออเออ
งั้นเรามาต่อยกที่สามกันเลยดีไหมครับ
เออ
พูดเองเหมือนเอง
เล่นเองเขินเองเออเล่นเองเขินเอง
เออมันแล้วทำให้เขาเขาชอบทำให้เราเขินนี้ปะตลอดปะ
เออเขาชอบแบบอย่างเงี้ยแหละเล่น
ปกติแบบในชีวิตประจำวันเขามีชอบเล่นมุกเสียวๆอย่างนี้ไหม
มีมีบ่อย
จริงเหรอ
ใช
อื่มตลกบ้างแป๊กบ้างก็เป็นเรื่องธรรมชาติครับ
เออบางทีก็แบบว่าอยู่ๆก็เล่นอะไรเงี้ยบางทีก็งงกัน
ยกที่สองยังไม่พอไปยกที่สามเลยเหรอ
ใช่ เราอึด
เออ
แบบหมายถึงกำลังเรา
อ่า
ใช่
อ่ะงั้นผัดกันมาก ให้ลองให้สักหนึ่งประโยคแบบ สมมติว่าเขาเหนื่อยๆมาให้กำลังใจเขาอะไรเงี้ย เราจะพูดกับเขาว่า
เอาแบบเป็นคีนละกันอืม
เลือกเป็นตัวเราก็ได้แบบ
คือผมจะพูดเลยเหรอ
เรามี ความในใจแบบเพิ่มประโยคแบบอยากพูดกับเขามากเลยอะไร
อ๋อก็อืมเหนื่อยไหมครับตัวเอง
อืม
ถ้าเหนื่อยเดี๋ยวเขาแก้เหนื่อยให้นะ
ด้วยวิธีการอะไรล่ะครับ
นวดไงครับเออ
อ๋ออุ้ยนวดเก่งนะเนี่ย
ครับ
อืมโอ้ยดีเลยครับ ดีเลย มานวดเลยตรงนี้
อืม
ถ้าอย่างนี้สุดท้ายแล้วอยากให้แบบขอบคุณกันและกันแล้วก็
ครับ
ขอบคุณแฟน
แบบ เออแบบบอกความในใจแบบความประทับใจอะไรเงี้ยของกันและกัน
อืม
ให้แฟนได้รับฟังนิดนึงค่ะ
ครับ
ครับ ก็อยากจะขอบคุณพี่ไนท์แล้วก็ขอบคุณตัวละครคีนที่รับบทโดยพี่ไนท์ครับ กันเชื่อว่าถ้าตัวละครคีนตัวเนี้ยแบบเป็นคนอื่นเนี่ยก็คงจะออกมาไม่เหมือนกับที่พี่ไนท์เล่น อืมแล้วก็ อาจจะไม่ได้ sync ขนาดนั้นกับกันอืมแล้วมันทำให้พอตัวละครคีนเนี่ยที่รับบทโดยพี่ไนท์แล้วก็ตัวละครทันที่รับบทโดยกันเนี่ย มันมาคู่กันเนี่ยมันทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยดำเนินไปอย่างราบรื่น
อืม
แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ไปได้ดีครับ
อืม ครับ ก็อยากจะขอบคุณน้องนะครับ ที่เป็นเด็กที่น่ารักเออคอยเอาใจใส่เรา แล้วก็เป็นทันในแบบที่ทุกคนต้องการ แบบคือกันเนอร์เขามีความพยายามมาก ในเรื่องแบบว่าคิวบูหรือตอนถ่ายอะไรอย่างเงี้ย อืม ผมเลยรู้สึกว่าแบบกันเนอร์คือคู่ควรกับการเป็นทันแล้ว ใช่ก็อยากจะให้ทุกๆคนรักกันเนอร์รักทันเหมือนที่ผมนั้นก็เออแบบว่า
เหมือนที่เรารักกัน
รักกัน
แต่ว่าที่คิงก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันเออ
อ่าแล้วนายไม่รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันเหรอคะนายไม่รู้สึกแบบนั้นเหรอคะ
นี่ไงพี่หวานล้อมมาก
จิตวิทยาขั้นสูงไง
ครับ
อ่า
ก็รู้สึกดีใจที่แบบว่าได้เล่นคู่กับกันเนอร์ แล้วก็แบบ happy มากๆแบบว่ากันเนอร์เป็น partner ที่ดีสำหรับผมมากๆครับ
อยากให้มีเขาอยู่ในชีวิตเราต่อไป
ใช่ก็อยู่กันไปนานๆอืม
ตลอดไปดีไหม อ่า งั้นฝากแฟนๆฝาก
ครับ
spoil EP ต่อไปที่เหลือหน่อยค่ะก็ฝากแฟนๆติดตามได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ครับ อืม
ครับ ก็หลังจากนี้เราจะได้พบเจอกับความวุ่นวายนะครับผม แล้วก็ปัญหาสารพัดที่จะถาโถมเข้ามาทั้งตัวของทันคิน
อืม
แล้วก็นักแสดงคนอื่นๆเอง ไม่ว่าจะเป็นทั้งอิดมาวิน แล้วก็เอ่อครูนะครับผมรวมถึงไม้บุ้งเออทุกคนเลย
อืม อืมอืม
คือมีส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็เป็นคนที่เป็นกุญแจหลักด้วยเออกุญแจหลักไม่ได้มีแค่เราสองคนนะมันยังมีคนอื่น
อืม เออ
ๆ ที่พร้อมที่จะทำให้เส้นเรื่องเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยตื่นเต้นไปกับซีรีส์เรื่องนี้แน่นอนครับ
ครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าทุกการชกมันมีความหมายหมดเลย ก็ไปรอดูกันว่า EP จะต่อไปเนี่ยจะมีกี่แมตช์และแมตช์นั้นน่ะจะสามารถเปลี่ยนอะไรบางอย่างในเนื้อเรื่องได้หรือเปล่า แล้วก็ ตอนนี้มันกำลังเดินทางเข้าสู่อีเวนต์ใหญ่ของเรื่อง มันคือปมก้อนใหญ่ที่มันแบบเตรียมจะมาแบบระเบิดในเรื่องนี้แล้วแบบว่าตัวละครทุกตัวกำลังที่จะแบบเผชิญกับสิ่งนี้อะไรเงี้ยก็อยากจะให้ทุกคนอะเป็นกำลังใจให้ทันคีแล้วก็ทุกคนในค่ายเพชรศักดิ์นะครับอืมแล้วก็อยากจะฝากทุกคนเอ็นดูพวกเราสองคนกันเนอร์ไนซ์ทันคีนไว้ในแบบอ้อมใจของทุกๆคนด้วยฝากเอ็นดูพวกเราด้วยครับอืม
ครับ แล้วก็ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเราสองคนนะครับ Knock Out มันน็อกล็อกหัวใจนะครับ
ครับ
ผมติดตามได้ในแอปพลิเคชัน VTV แล้วก็ www.vtv.vip ครับ
ครับแล้วก็สามารถดูพร้อมกันนะครับ ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งทาง WeTV ครับ แล้วก็ VIP เนี่ยสามารถดูได้ล่วงหน้าหนึ่งตอน ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลย ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยติดตามแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทุกคนในค่ายเพชรศักดิ์ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปขายต่อคนอื่นๆอีกนะครับ ว่าซีรีส์เรื่องนี้มันสนุกแค่ไหนครับฝากด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
Thank you for watching Knock Out มันน็อกล็อกหัวใจครับเอ
เออ
อ
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับ